ให้ทราบเรื่อง อนุตตริยะ หกประการให้เราทราบ เคย ให้ทราบไปแล้ว สองสามครั้งนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเห็น การได้ฟัง การได้ศรัทธานะ การรู้สึกว่า เราได้ลาภนะได้ศรัทธามา แล้วได้ไปศึกษา นะ ได้ไปบำรุงหรือได้ไประลึก ใน ในสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลว พระเจ้าจะแบ่งเป็นสองสองกลุ่ม แบ่งเป็นนุตตริยะก็คือสิ่งที่ดีแล้วก็อนุตตริยะก็คือสิ่งที่ไม่ดี ก็ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือถ้าเราเนี่ย เข้าไป ได้เห็นได้ยินนะ ได้ศรัทธาได้ศึกษาได้บำรุง ได้ระลึกถึงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิดเนี่ย พระเจ้าตำหนิไว้มากนะ บอกว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อนิพพานนะ นี่ถ้าเรา เห็นตรงตามที่พระศาสดาบอกนะ เพื่อเป็นการปิดกั้นนะผัสสะทั้งหลายที่มากระทบนะ ทำให้เราเวียนเข้าสู่มิจฉาทิฏฐินะเราก็พยายามหลีกออกจาก อนุตตริยะหกประการนะ ใน ในส่วนของสมณะก็คือ บางทีเราก็ไม่รู้นะ เราก็ไปไปดูสิ พวก คนเห็นผิดก็เป็นยังไง กลายเป็น สิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ลองไปฟังลองไปฟังคำสอนของคนเห็นผิดเขาหน่อยซิเป็นยังไงนะ บางทีเราก็มองเป็นเป็นของธรรมดาแต่พระเจ้าก็ ตำหนิว่ามันไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ท่านบอกภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยย่อมไป เพื่อดูช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วของใหญ่ของเล็ก หรือสมณะ หรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิด ภิกษุทั้งหลายทัศนะนั้นมีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าทัศนะนี้นั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ใดมีความศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปเห็นตถาคต หรือสาวกของตถาคต การเห็นนี้ยอดเยี่ยมกว่าการเห็นทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกความร่ำไร เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ในตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้ เราเรียกว่าทัศนานุตตริยะ ทัศนาก็คือการไปเห็นนะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการได้ไปฟังเรียกว่าสวนา สวนานุตตริยะนะการได้ไปฟัง บอกบุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยย่อมไปเพื่อฟังเสียงกลองเสียงพิณเสียงเพลงขับเสียงสูงสูงต่ำต่ำย่อมไปเพื่อฟังธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิดภิกษุทั้งหลายการฟังนี้มีอยู่ เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าการฟังนี้นั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ ผมก็ตรัสไว้ นะ ว่าไม่มีประโยชน์เลยในการไปฟังสิ่งเหล่านี้ ส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปฟังธรรมของตถาคตหรือสาวกของตถาคต การฟังนี้ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลายเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ตรัสเหมือนกันในเรื่องของการได้ศรัทธา บางทีเราไปฟังสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดปฏิบัติผิดนะ เราก็ได้ศรัทธามานะ การได้ศรัทธาแบบนี้ก็เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนเหมือนกัน นะ ในส่วนของฆราวาสจะเรียกว่าเป็นการได้ลาภ ในส่วนของนักบวชก็เรียกว่าเป็นการได้ศรัทธา เวลาเราได้ <coughs> ศรัทธาแล้วเนี่ย เราก็จะไปศึกษา คำสอนของคนที่เราศรัทธานั้นนะ พระเจ้าก็บอกมันก็เป็นการศึกษาที่เลวเหมือนกันนะ ก็จะทำให้เธอจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิไปเรื่อยๆ นะนี่แหละ นี่พระเจ้าพยายามป้องกันพวกเรานะ ไม่ให้เข้าไปสู่มิจฉาทิฏฐิ เรียกว่าสิกขานุตตริยะ ก็เข้าไปศึกษาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด นี่สมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดเนี่ย ในครั้งก่อนเนี่ยมันแยกกันชัดเจนว่ากลุ่มพระพุทธเจ้า กับอีกกลุ่มหลายๆกลุ่มที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่ปัจจุบันมันสับสน ปัจจุบันสับสนว่ากลุ่มผู้เจ้าเองเนี่ยกลับไม่ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าซึ่งก็จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน นะ ความเป็นสมณะในธรรมวินัยก็จะ น้อยลงไปน้อยลงไปหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วศาสดาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ มิจฉาทั้งหลายมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างไร การมีความเห็นผิดเกี่ยวกับเรื่องกรรมเป็นอย่างไร ไปคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลนะมีเครื่องรางของขลังบันดาลได้ นะ มีน้ำศักดิ์สิทธิ์บันดาลนะไล่มนต์ใส่น้ำไปแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะเราแบบเราสวด นะ เราก็ใช้คำซะหรูหราว่าสวดเจริญพุทธมนต์นะ นะทำให้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา แล้วก็มีความเห็นว่าน้ำเนี่ย สร้างความเป็นมงคลได้ มันขัดกับความเห็นของพระศาสดาเราไปคนละด้านนะ นะเดินหน้าถอยหลังกันเลยนะเนี่ยอืม เรา ไปนั่งไล่มนต์ให้กับก้อนดิน ก้อนอิฐที่ปั้นขึ้นมาแล้วก็บอกอันเนี้ยเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์ละ ก็เราก็จะเรียกว่าเครื่องรางเรียกของขลังนะ แล้วก็ เอามาเป็นมงคล นะ ซึ่งพระเจ้าบอกนี่คือเดรัจฉานวิชานะ นี่เป็นความรู้ที่พวกเราต้องทราบนะชาวพุทธต้องทราบ นะเราต้องแยกแยะออกว่าอะไร คือคำสอนศาสดาอะไรไม่ใช่ นะ ส่วนโยมจะศรัทธาคำสอนของตถาคต หรือไม่นั้นนะ มันก็อยู่ที่อินทรีย์ของโยมว่า โยมมีศรัทธา ที่อย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์ตถาคตหรือเปล่า อย่างนี้